เปิดประตูเฮีย ล็อกทำเฮียอะไร มาถ่ายรูปกับหมอปลามึงปิดประตูทำไม ฮะ เป็นไร ไปเรียกหมอปลาคุยกูดิ จะเปิดไม่เปิด กูมากับลูกเนี่ยมันเป็นเฮียอะไรเปิดประตูดิล็อกทำไมกูมากับลูกเนี่ย ฮะ ฮะ กูบอกให้เปิด หมอปลาอยู่ไหน ลูกพี่หมออยู่ไหน หมออยู่ไหน ฮะ มันล็อกทำเหี้ยอะไรกูมากับกูมากับลูกกู เปิดประตู ใจเย็นๆก็เปิดประตูสิเปิดกูก็กลับแล้ว เปิดประตูกูก็กลับแล้ว เปิด อยู่ไหนหมอปลา ล็อกกูทำไมเปิดประตูเฮีย เปิดประตูให้ผมผมกลับแล้วครับ ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรอยู่ในเนี้ย ล็อกกูทำไมล่ะมึงกักขังหน่วงเหนียวนะผิดกฎหมายนะมึงเอาไง กูไม่เป็นใครหรอกกูจะออกจากตรงนี้กูเป็น เอฟ ซี หมอปลากูมาถ่ายรูปหมอปลาไม่อยู่แล้วมึงล็อกทำไมกูอยู่กับลูกกูเนี่ย ฮะ ก็เปิดประตูกูก็กลับแล้ว ล็อกกูทำไมล่ะ ใครคุม ใครคุมที่นี่ กูถามว่าใครคุมที่นี่ กูมากับลูกกูอ่ะก็เปิดประตูกูก็กลับแล้วไง ลูกกูสามขวบ ฮะ ลูกกูสามขวบ เปิดประตูกูจะกลับบ้าน ถ้าไม่กลับมีเรื่อง ล็อกกูทำเหี้ยอะไรสัตว์ กูมาหาหมอปลามาปะน้อง ใครคุมเปิดประตู แล้วมึงจะล็อกทำไมอ่ะ มึงผิดกฎหมายกูเข้ามากูจะมาถ่ายรูปกับหมอปลาหมอปลาไม่อยู่แล้วมึงล็อกกูมึงผิดไหมเล่าก็ลองดู ก็ลองดู เปิด มาดูกันว่าถ้าไม่เปิดนะ ขวัญเรือนเข้าไปลูก คิดถึงจ้าเข้าไป ล็อกทำใหม่ อ่าเปิดแล้ว เนี่ยล็อกทำไม ล็อกทำไม กูเข้ามาแล้วมึงล็อกทำไม ตกลงไม่เปิด มาเปิดประตูกูอยู่กับลูกสองคน เปิดประตูกูก็กลับแล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วหมออยู่ไหมล่ะ หมอมากี่โมง นี่ซ่องโจรเหรอ กูไลฟ์สดอยู่เนี่ยมึงดูดิ กูจะมาถ่ายรูปแล้วหมอไม่อยู่กูต้องกลับไหมกูต้องรอเขาไหม มึงเปิดประตูกูก็กลับไหม อะไรนะ แล้วมึงล็อกทำไมประตูอ่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ อ่าได้ ตกลงไม่เปิด จะล็อกไว้อย่างนี้ อ่าได้ไม่เป็นไรก็นั่งรอ เออได้นักเลง ตามนั้นโทรหาตำรวจ เออหนูอยู่นี่แหละลูก สรุปคือล็อกกูไว้ในนี้ เปิดประตูเฮีย ล็อกทำเฮียอะไร มาถ่ายรูปกับหมอปลามึงปิดประตูทำไม ฮะ เป็นไร ไปเรียกหมอปลาคุยกูดิ จะเปิดไม่เปิด กูมากับลูกเนี่ยมันเป็นเฮียอะไรเปิดประตูดิล็อกทำไมกูมากับลูกเนี่ย ฮะ ฮะ กูบอกให้เปิด หมอปลาอยู่ไหน ลูกพี่หมออยู่ไหน หมออยู่ไหน ฮะ มันล็อกทำที่อะไรกูมากับกูมากับลูกกู เปิดประตู ใจเย็นๆก็เปิดประตูสิเปิดกูก็กลับแล้ว เปิดประตูกูก็กลับแล้ว เปิด อยู่ไหนหมอปลา ล็อกกูทำไมเปิดประตูเฮีย เปิดประตูให้ผมผมกลับแล้วครับ ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรอยู่ในเนี้ย ล็อกกูทำไมล่ะมึงกักขังหน่วงเหนียวนะผิดกฎหมายนะมึงเอาไง กูไม่เป็นใครหรอกกูจะออกจากตรงนี้กูเป็น เอฟ ซี หมอปลากูมาถ่ายรูปหมอปลาไม่อยู่แล้วมึงล็อกทำไมกูอยู่กับลูกกูเนี่ย ฮะ ก็เปิดประตูกูก็กลับแล้ว ล็อกกูทำไมล่ะ ใครคุม ใครคุมที่นี่ กูถามว่าใครคุมที่นี่ กูมากับลูกกูอ่ะก็เปิดประตูกูก็กลับแล้วไง ลูกกูสามขวบ ฮะ ลูกกูสามขวบ เปิดประตูกูจะกลับบ้าน ถ้าไม่กลับมีเรื่อง ล็อกกูทำเหี้ยอะไรสัตว์ กูมาหาหมอปลามาปะน้อง ให้คุมเปิดประตู แล้วมึงจะล็อกทำไมอ่ะ มึงผิดกฎหมายกูเข้ามากูจะมาถ่ายรูปกับหมอปลาหมอปลาไม่อยู่แล้วมึงล็อกกูมึงผิดไหมเล่าก็ลองดู ก็ลองดู เปิด มาดูกันว่าทำไมเปิดนะ ขวัญเรือนเข้าไปลูก คิดถึงจ้าเข้าไป ล็อกทำไม อ่าเปิดแล้ว เนี่ยล็อกทำไม ล็อกทำไม กูเข้ามาแล้วมึงล็อกทำไม ตกลงไม่เปิด มาเปิดประตูกูอยู่กับลูกสองคน เปิดประตูกูก็กลับแล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วหมออยู่ไหมล่ะ หมอมากี่โมง นี่ซ่องโจรเหรอ กูไลฟ์สดอยู่เนี่ยมึงดูดิ กูจะมาถ่ายรูปแล้วหมอไม่อยู่กูต้องกลับไหมกูต้องรอเขาไหม มึงเปิดประตูกูก็กลับไหม อะไรนะ แล้วมึงล็อกทำไมประตูอ่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ อ่าได้ ตกลงไม่เปิด จะล็อกไว้อย่างนี้ อ่าได้ไม่เป็นไรก็นั่งรอ เออได้นักเลง ตามนั้นโทรหาตำรวจ เออหนูอยู่นี่แหละลูก สรุปคือล็อกกูไว้ในนี้ เปิดประตูเฮีย ล็อกทำเฮียอะไร มาถ่ายรูปกับหมอปลามึงปิดประตูทำไม ฮะ เป็นไร ไปเรียกหมอปลาคุยกูดิ จะเปิดไม่เปิด กูมากับลูกเนี่ยมันเป็นเฮียอะไรเปิดประตูดิล็อกทำไมกูมากับลูกเนี่ย ฮะ ฮะ กูบอกให้เปิด หมอปลาอยู่ไหน ลูกพี่หมออยู่ไหน หมออยู่ไหน ฮะ มันล็อกทำพี่อะไรกูมากับกูมากับลูกกู เปิดประตู ใจเย็นๆก็เปิดประตูสิเปิดกูก็กลับแล้ว เปิดประตูกูก็กลับแล้ว เปิด อยู่ไหนหมอปลา ล็อกกูทำไมเปิดประตูเฮีย เปิดประตูให้ผมผมกลับแล้วครับ ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรอยู่ในเนี้ย ล็อกกูทำไมล่ะมึงกักขังหน่วงเหนียวนะผิดกฎหมายนะมึงเอาไง กูไม่เป็นใครหรอกกูจะออกจากตรงนี้กูเป็น เอฟ ซี หมอปลากูมาถ่ายรูปหมอปลาไม่อยู่แล้วมึงล็อกทำไมกูอยู่กับลูกกูเนี่ย ฮะ ก็เปิดประตูกูก็กลับแล้ว ล็อกกูทำไมล่ะ ใครคุม ใครคุมที่นี่ กูถามว่าใครคุมที่นี่ กูมากับลูกกูอ่ะก็เปิดประตูกูก็กลับแล้วไง ลูกกูสามขวบ ฮะ ลูกกูสามขวบ เปิดประตูกูจะกลับบ้าน ถ้าไม่กลับมีเรื่อง ล็อกกูทำเหี้ยอะไรสัตว์ กูมาหาหมอปลามาปะน้อง ให้คุมเปิดประตู แล้วมึงจะล็อกทำไมอ่ะ มึงผิดกฎหมายกูเข้ามากูจะมาถ่ายรูปกับหมอปลาหมอปลาไม่อยู่แล้วมึงล็อกกูมึงผิดไหมเล่าก็ลองดู ก็ลองดู เปิด มาดูกันว่าถ้าไม่เปิดนะ ขวัญเรือนเข้าไปลูก คิดถึงจ้าเข้าไป ล็อกทำใหม่ อ่าเปิดแล้ว เนี่ยล็อกทำไม ล็อกทำไม กูเข้ามาแล้วมึงล็อกทำไม ตกลงไม่เปิด มาเปิดประตูกูอยู่กับลูกสองคน เปิดประตูกูก็กลับแล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วหมออยู่ไหมล่ะ หมอมากี่โมง นี่ซ่องโจรเหรอ กูไลฟ์สดอยู่เนี่ยมึงดูดิ กูจะมาถ่ายรูปแล้วหมอไม่อยู่กูต้องกลับไหมกูต้องรอเขาไหม มึงเปิดประตูกูก็กลับไหม อะไรนะ แล้วมึงล็อกทำไมประตูอ่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ อ่าได้ ตกลงไม่เปิด จะล็อกไว้อย่างนี้ อ่าได้ไม่เป็นไรก็นั่งรอ เออได้นักเลง ตามนั้นโทรหาตำรวจ เออหนูอยู่นี่แหละลูก สรุปคือล็อกกูไว้ในนี้